เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้า ตราแผ่นดินครับ เป็นเหรียญที่มีตัวที่แบบว่าน่าสนใจหายากขายได้แพงๆเยอะแยะมากมายเลยครับ ขอแค่ลองศึกษาข้อมูลนะครับ คุณจะรู้ว่าโอ้โหนะ มีที่เรารับซื้อนะ ไม่ว่าจะถูกจะแพงบอกเลยว่าเรารับซื้อทั้งนั้นครับ สูงสุดหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยสูงสุดคือหลักแสนนะเล่นกันเป็นแสนๆน่ะมีจริงๆครับ แล้วราคาเล่นกันไม่ถึงห้าบาทก็มีจริงๆ คุณจะต้องศึกษาครับว่าแบบไหนที่ร้านปาหนันรับซื้อนะครับ ศึกษาข้อมูลให้ดีอันไหนแพงอันไหนถูก นั่นแหละครับสำคัญคือคุณต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของบล็อกสำหรับวันนี้นะครับเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ร้านปาหนันรับซื้อ ซึ่งราคาสูงสุดปัจจุบันนั้นอยู่ที่เหรียญละ ห้าพัน บาท วันนี้ใครได้ศึกษาแล้วนะครับ เห็นว่ามีเหรียญที่ร้านปาหนันรับซื้อนะครับ สามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องรีบศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนครับ เราไม่หนีไปไหน ร้านเราอยู่จังหวัดแพร่ครับนะเปิดไปมีวิธีนะติดต่อนะมีวิธีติดต่อนะสำหรับใครที่นะอยากขายนะให้กับร้านปาหนันครับ มันมีหลายช่องทางมาก ทั้งนะเกี่ยวกับเรื่องของ Facebook ก็ติดต่อฝากผ่านทาง Facebook ได้ ใครที่ติดต่อนะทาง ไลน์นะก็ส่งภาพมาประเมินราคา เรามีแอดมินนะครับคอยดูแลนะครับในนะทั้งสองช่องทางเลยนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้า นั้นนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกข้อมูลก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญที่มีขนาดนะครับ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ สองจุดเจ็ด เซนนั่นเอง น้ำหนักจะอยู่ราวๆประมาณนะ เจ็ดจุดห้า กรัมครับ จำนวนการผลิตนั้นนะผลิตมากถึง แปดร้อยแปดสิบสามล้านแปดหมื่นหกพัน เหรียญ หลายคนสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมถึงมี แปดหมื่นหกพัน เหรียญติดสอยห้อยตามมา ซึ่งเราก็สันนิษฐานว่านั่นอาจจะเป็นเหรียญราคาที่หลักหมื่นหลักแสนหรือเปล่า เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ทำออกมาหลายบล็อกเหลือเกินนะหลายบล็อกเหลือเกินนะครับ อย่างบล็อกที่เป็นแบบด้านก้อยนะยอดมงกุฎตรงยอยักษ์ก็มีที่ตัวหลักแสน ยอดมงกุฎอยู่ระหว่างยอยักษ์กับพอพานเหมือนแบบปกติก็มีที่ราคาหลักแสน ด้านหัวนั้นมีประมาณเอ่อสามแบบนะด้านหัวมีประมาณสามแบบที่เจอเห็นไหมนะแล้วนะถ้าเป็นสภาพที่แบบนี้นะครับแบบธรรมดาอ่านะเนี่ยที่ท่านที่ท่านเห็นอยู่นี้นะเป็นแบบธรรมดานะก็คือตัวหนังสือล้อมรอบอยู่ข้างบนนะภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าอยู่ข้างบนนะฝั่งด้านหัวเนาะด้านก้อยก็คือปกติที่ท่านเห็นเลยสภาพสวยๆเนี่ยเล่นกันอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะ นะร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทนะราคาขายกันนะแต่ปัจจุบันบางทีก็อยู่ที่ผู้ซื้อนะผู้ซื้อกับผู้ขายตกลงราคากันด้วยเพราะว่าอย่างถ้าเกิดบางทีมันออกมาเยอะนะเงียบๆขายยากบางทีมันอาจจะมีการลดราคาลงเท่านั้นเองครับนะก็นะถ้าเป็นพวกที่ผ่านการใช้มา ถ้าแบบนี้ครับปัจจุบันราคาเล่นกันราวๆประมาณห้าบาทนะไม่เกินแปดบาทหรอกเข้าไปทำของขลังเอาไปทำของขลังนะเอาไปให้ พระเกจินะต่อโค้ดปลุกเสกอะไรกันประมาณนี้นะครับที่นะเขาจะเอาเอาไปเนาะบ้างก็สะสมไปให้ลูกหลานได้ดูกันบ้างก็เก็งกำไรนะเก็งกำไรทีละเยอะๆเพราะว่าอย่างบางทีเก็บไว้สักประมาณนะหมื่นเหรียญอ่าวันหนึ่งราคามันขึ้นบาทสองบาทก็มันกำไรก็หมื่นสองหมื่นแล้วเห็นไหมอ่าหรือเอาไปขายเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบไหนที่ ผมบอกว่าราคาเล่นกัน นะสูงสุดถึง ห้าพัน บาท สูงสุดถึง ห้าพัน บาทมีจริงๆและผมเคยเจอจริงๆและผมเจอบ่อยมากนะนั่นก็คือนะรูปแบบแบบนี้ครับ นี่ไม่ใช่เหรียญก้อยสองด้านอ่าไม่ใช่เหรียญก้อยสองด้านนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญนะที่เราเรียกว่าเป็นเหรียญหลังแบบ หลังแบบก็คือ นะการที่แม่ตราเนี่ยนะปั๊มลงไปรอบหนึ่งแล้วนะแล้วดึงขึ้นมาเพื่อที่จะปั๊มเหรียญใหม่ ปรากฏว่าดันนะมีแม่อ่ามีเหรียญนะครับไปติดอยู่ในเบ้านะอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในบล็อกของแม่ตาแล้วปั๊มกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง จินตนาการภาพตามนะครับปั๊มลงไปปุ๊บเราได้ละด้านก้อยใช่ไหมครับทีนี้นะพอยกขึ้นมานะมีด้านก้อยกับด้านหัวละพอมีการยกขึ้นมานะปรากฏว่านะครับเหรียญใหม่ที่เข้าไปอย่างเงี้ยครับก็ถูกปั๊มด้วยเหรียญเก่าที่มันติดอยู่กับแม่ตา สภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็น สภาพนะต้องบอกเลยว่าเจอกันเยอะนะเจอกันเยอะมากมากจนไม่รู้จะมากยังมายังไงเลยโอกาสที่จะหาเจอมีทุกคนครับทุกคนมีโอกาสหาเจอครับล่าสุดก็มีเหรียญหลังแบบนะเข้าประมูลหลายอย่างเนาะแต่ว่าไม่ใช่ตาแผ่นดินปีศูนย์ห้า สำหรับเหรียญตาแผ่นดินปีศูนย์ห้าเนี่ยผมก็ได้มาแล้วขายไปนะเก็บไว้เป็นตัวอย่างเหรียญหนึ่งเนาะเพราะว่าราคามันก็ประมาณนี้ฮะพันถึงห้าพันนะไม่พอให้รวยอะไร <laughs> ก็เก็บไว้เก็บไว้นะให้คนที่เอออยากเห็นของจริงได้ศึกษาเพราะว่ามันมีคนพยายามทำหลังแบบปลอมนี่นะฮะทำมีการทำหลังแบบปลอมออกมาเยอะๆนะก็แบบเนี้ยให้ได้ศึกษากันว่าเฮ้ยของแท้มันเป็นยังไงเกิดจากอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยสังเกตเลยใครมีแบบนี้ครับสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางครับร้านปาหนันยืนยันนะครับรับซื้อจริงแน่นอนขอแค่มีตรงตามที่เรารับซื้อนะครับอ่าและนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันครับ